สวัสดีพี่น้อง พ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยาย อันนี้เนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นนวดมหาเสน่ห์ แต่งหน้าสิไปลำคนมัน ทาให้แด่
ทาหลายๆเนาะ
บ่เห็นหุงเนาะ
โอ้ย
หัวกะเหลี่ยมมาบมาบขึ้น
ทาหลายๆได้ไหม ทาเคลือบหลาย
ทายังหลายเลย มันเปียง ทาปีละเทื่อพอ
มันโบกปูนรอดมันแล้วซะ เอาถาดมาวาง
ถาดมาวางนั่นเจ้า
ใส่ก่อน กูก็ใส่สดนะ
ปล่อยไว้มันใส่เนาะ ย่านเจ้าบ่กิน
มันทอดงาม
มันทอดงามที่สุด
พอมันทอดใหม่เลย
พี่น้องเอ้ย
เตรียมสิ่งมาแจกแล้วเด้อ ครบ 200,000 ครับ
ใกล้สิได้แจกของให้พี่น้อง FC แล้วล่ะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาทุกคลิปทุกคลิปเด้อ มีหน่อยแจกหน่อย มีหลายแจกหลาย ครบ 200,000 มื้อใด มื้อนั้น แจกซี้นแห้งผู้ละตอน ไม่เช่นก็แจกฮวกผู้ละโต นี่ก็ฮวกคือกัน อ้าว แหงนหน้าขึ้น เพิ่นว่า ผู้หญิงเขาสิ
ขยับมาเลย เอ้าขยับมา
ไปใส่
เอามันตรงตรงนี้
เจรจาพาทีก่อนบัด
โอ้ฝนตกแห้งเลย
ฝนตกตั้งแต่มื้อคืน เลยคิดพ้อสมัยตั้งแต่ ลิบไม่นางทานี่จ้า สมัยแต่ก่อนย้อนขึ้นไปอีกประมาณ 30 ปีขึ้นหลังบ่ 40 ปีขึ้นหลัง ไถไฮ่ไถนาใช้งัวใช้ควายไถ
เขาว่า50 ปีก็80 ปีย้อนหลัง
80 ปีย้อนหลังก็ย้อนได้ เว้าได้แต่ว่าเฮ็ดมันบ่เห็น ไถนานำพ่อนำแม่ แนวอยู่แนวกินก็บ่อึดแต่กี้นะครับ มันหลายอีหลี เก็บกบเก็บเขียด เก็บปลานำขี้ไถขี้คาด คนสมัยนี้บ่ฮู้จักดอกขี้ไถขี้คาด ไถไปบ่ได้จับหางไถ ควายลาก ขี้ดิน ปีนไวไว เขาเอิ้นว่าปีนแผ่นดิน ปีนไปปีนไป กบเขียด มันซ่อนอยู่นำหญ้านำหยังก็โดดออกมา เต้นออกมา จับเอาบาดนี้ ผมนี่เป็นคนพายของนำก้นพ่อ เก็บเอาเขียด ไล่คุบเขียด ได้เขียดเอาเขียด ได้ขี้โปม ได้ตั๊กแตน ได้เห็ด แต่กี้นี่ มีเงิน 100 ก็อยู่ได้ อยู่ได้เป็นเดือน 100 ไว้แต่ซื้อหยัง ถ้าซื้อผงชูรส ผงชูรสซองละ 50 ตังค์ ซองละสลึง ซองหนึ่งก็กินได้บักโดน แต่ว่าซุมื้อนี่ คันซื้อผงชูรส กะตาหนึ่งกินได้3 มื้อ แม่ยายฝน จักหน่อยหัวโล้นหมดล่ะ แต่กี้ผมสมัยสิหัวล้าน วางยายนี่แล้วมาอยู่นำนี่ ตั้งแต่กี้พี่ผมอยู่พี่ไหม โล้นขึ้นโล้นขึ้นโล้นไปโล้นไป บ่ได้โทษเจ้าของเลยโทษเมียพุ่น อีสิแตกผงชูรส เว้าพื้นแต่กี้มันบ่อึดบ่อยากสนอกโรคภัยไข้เจ็บก็บ่ค่อยมี จังหน้าเขา เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีจั่งซี้เด้ อย่างหลายก็เป็น ปุ๋ยเกลือ ปุ๋ยเกลือปุ๋ยยูเรีย อย่างทันสมัย กำหว่านหว่านหว่านเม็ดคือเกลือ เท่านั้นล่ะใส่ตะกร้าแล้ว เร่งกล้ามันดำทัน แต่ก่อนๆนั่น พ่อแม่พาแก่ขี้งัวขี้ควาย ออกไปใส่ไร่ใส่นาเด้ เดือน3เดือน4แก่ออกไปแล้ว บ่มีรถ ก็จ้างเกียนเขาเจ้าแก่ไปให้ ใส่กระจากไปแล้วก็ลงหาบยายบัดหาบยายไปนำ ไร่นา ยายเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไป ยายแล้วบ่แล้วบาดนี้ไปสะ เอาบักจก ขุดสะออกสะออกมันทั่วไร่นา หน้าทงบักใหญ่เฮ็ดหมดสู่ไร่ ป่าไม้ก็หลายใบไม้ก็หลายนั่นน่ะข้าวมันเลยงามกบเขียดเลยบ่อึดบ่อยาก ซุมื้อนี้ใส่เคมีหลาย ใส่เคมีใส่ฉีดยาอันฆ่าหญ้าฆ่าหยังคุมดินคุมหญ้า สังเกตบ่พี่น้องปลาสมัยเนี่ย เฮาสังเกตเบิ่งเด้อคัน ฮอดยาม ลมหนาวๆมาแน่นี่มันสิเป็นบาดเป็นแผลนำตนนำโตนั่น เพราะว่ามันถูกสารเคมีสารพิษ กินก็อันตรายคนก็ตายไว เป็นโรคนั่นโรคนี้ เฮ็ดงานแข่งเวลาซื้ออาหารสำเร็จ กิน เพื่อว่าบ่มีเวลาสิเฮ็ด จั่งเฮ็ดให้เด็กน้อยสมัยใหม่เนี่ย เฮ็ดแนวอยู่แนวกินบ่เป็นผู้แสผู้สาวแต่ว่าบางคนพ่อแม่ ก็มีเวลาสอนลูกเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ก็เป็นคือกัน แต่ส่วนมากสิบ่มีเวลาอยู่นำลูกนำเต้า ถิ่มโทรศัพท์ให้ บ่ได้หัดบ่ได้ฝึกบ่ได้สอน บ่ได้พาลูกเข้าวัดเข้าวา ส่วนมากซุมื้อนี้ ไปวัดไปวาก็ไปเที่ยวซะส่วนมาก ตั้งแต่ รุ่นพ่อใหญ่สายัณห์ เข้าวัดเนี่ย เข้าไปหยังเข้าไปเล่น มันบ่มีหม้องเล่น เลิกโรงเรียนมาแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้พ่อให้แม่ตักน้ำใส่แอ่งเต็มแล้ว นัดกันไปเล่นอยู่วัด จั่งเขาเจ้าได้เว้าว่า พาน้องไปเล่นวัด ปั้นข้าวใส่มือแล้วก็แล่นเข้าวัด เล่น หลวงพ่อ เพิ่นก็สอนพระเพิ่นอยู่วัดสอน จั่งให้เด็กน้อยได้รู้จักบาปบุญคุณโทษ บ่ฆ่าบ่ตีกันเด้ สมัยแต่กี้ ยาก ไปเบิ่งหมอลำนี่สิมีไล่ฆ่าไล่ตีกันนี่ บทไห้ก็ไห้ บทนางเอกถูก พ่อฆ่าแม่ฆ่าถูกโตโกงฆ่า ไห้นำนั่น เพราะว่าจิตใจวัฒนธรรมมันบ่ทันได้เปลี่ยนไปคือซุมื้อนี้ ไปเที่ยวงานบ้านนั่นบ้านนี้ผู้บ่าวก็ คันเกิดพร้อมกันก็เป็นเสี่ยวกันโลด ถามอายุเท่าใดก็ผูกเสี่ยวกันเป็นเสี่ยวกัน ไปบ้าน โต ไปบ้านเฮาไปกินข้าวบ้านเฮา แต่กี้แม่นบ่รู้จักกันก็ช่างครับ เป็นยามบุญยามงานจั่งซี้บุญบั้งไฟหรือบุญหยังต่างๆเอิ้นกันกินข้าวผู้ใดย่างกายหน้าบ้านมาเอิ้นกันกินข้าว อิหยังละบัด
ขอ
มันคือขี้อยู่ส้วมขี้คอลอแกแลขี้บ่ล้างแท้ล่ะ
เฮ้ย จะกินข้าวแล้ววะ
บ่แล้ว นี่แหละจั่งบักค้อจั่งซี้ เห็นพ่อใหญ่ปั่นว่าเห็นอีพ่อนี่ หมากสุกก็กินกับข้าว กินง่ายๆผู้เฒ่าผู้แก่ สมัยก่อน เก็บผักเก็บหยังอยู่นำหัวไร่หัวนาห้างหัว มาลวก กินกับป่น กับแจ่วเท่านั้นล่ะบ่มีพอดอกทอดทอดผัดผัด ซั่วสิได้กินปลากระป๋องแต่ละเทื่อนี่ป้าโธ่ดีใจหลาย เป็นหยังสายัณห์จั่งมาเว้าให้ฟังแบบนี้มื้อนี้ บักค้อ บักค้อ ยามนี้ล่ะ ยามดำนาล่ะ ดำนาขึ้นแล้วไปเอาบักค้อมาซกเล็ก สดบาดนี้ โดนเติบบาดท้องฮ้องโอ้ ขี้สะบาดแล่นขี้นำแจคันแทบาดนี้ <laughs> มันเป็นจั่งซั้นนะครับ ความฮักความแพง คนสมัยก่อนจิตใจวัฒนธรรมที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสอน ซุมื้อนี้สิงตาย่างกายกันก็บ่ได้ ได้ไล่ฆ่าไล่ฟันกันโลด ถ้าย้อนไปได้ ผมอยากให้คนจิตใจคนย้อนขึ้นไปหลายๆ ปีขึ้นหลัง มันฮักมันแพง บ่แม่นหยังดอก เล่นแส่เล่นสาวนี่ซุมื้อนี่ขะเหลาก็ดีอยู่ หม่องเก่าเด้อ ตั้งแต่กี้วาย ซั่วสิได้พ้อ ซั่วสิได้ขึ้นหาผู้แส่ผู้สาว ต้องหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เขาเจ้าเชื่อถือได้ พาไปขึ้นเล่นสาว เล่นเทิงเฮียนเทิงซาน บ่ได้ไปนำกันง่ายๆ บ่ได้บายง่ายดอก นั่งอยู่คนละเสาพุ้น อย่างน้อยก็ระยะห่าง 2 เมตร 3 เมตร บ่ได้ไปใกล้ง่ายๆ ซุมื้อนี้ขะหลา หม่องเก่า ความทันสมัยซุมื้อมันก็ดี วิวัฒนาการเทคโนโลยีมันดีคนละแบบ ตั้งแต่กี้สิสื่อสารหากันก็เขียนจดหมาย มีเรื่องด่วน โทรเลข <laughs> เห็นฝนมันตก ก็เลยมาเว้าเรื่องเก่าๆ ให้ฟังซั่นดอก สิมีเป็นระยะระยะ เว้าให้พี่น้องฟัง คนรุ่นใหม่ ถ้าคนรุ่นเก่าได้ฟัง ก็สิฮู้จักว่า เออ แม่นคือลาวเว้าอีหลีนั่นล่ะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน กินบักค้อก่อนบาดนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สิติดตามอีกบ่โดนนะครับ แจกของให้พี่น้องเอฟซี ครบฉลอง 200,000 ซับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน